ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง A Car Review วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถบ้านที่กำลังถูกพูดถึงมากที่สุดรุ่นหนึ่งของปี นั่นคือ สองพันยี่สิบหก GMC Motorhome รถบ้านยุคใหม่ที่ผสานความหรูหรา เทคโนโลยีล้ำสมัยและความสามารถในการเดินทางไกลเอาไว้ในคันเดียว ไม่ว่าคุณจะเป็นสายท่องเที่ยวสายแคมปิ้งหรือคนที่หลงใหลในยานยนต์ขนาดใหญ่ คลิปนี้คุณไม่ควรพลาดเพราะเราจะพาไปดูทั้งภายนอกภายในสมรรถนะและช่วงราคาของรถบ้านคันนี้แบบละเอียดครบถ้วน เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ สองพันยี่สิบหก GMC Motorhome สิ่งแรกที่เห็นชัดคือความแตกต่างจากรถบ้านทั่วไป ดีไซน์ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าสไตล์ GMC ที่ดูแข็งแกร่งไฟหน้าเลดทรงเฉียบคมให้ภาพลักษณ์ทันสมัย เส้นสายตัวถังมีความลู่ลมแต่ยังคงความบึกบึนตามสไตล์รถอเมริกัน ขนาดตัวรถใหญ่แต่ดูไม่เทอะทะด้วยการออกแบบที่ลงตัวทำให้ดูเหมือนรถล้ำยุคมากกว่ารถบ้านแบบดั้งเดิม รอบคันมีช่องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่หอลายจุด เปิดใช้งานง่ายเหมาะสำหรับสายเดินทางไกลที่ต้องพกอุปกรณ์เยอะ หลังคามีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพื่อช่วยประหยัดพลังงาน และยังมีระบบระบายอากาศอัจฉริยะช่วยให้ภายในเย็นสบายแม้จอดกลางแดด นอกจากนี้ยังมีชุดกันสาดไฟฟ้าแบบพับเก็บได้ และล้อขนาดใหญ่ที่รองรับทั้งถนนเรียบและเส้นทางออฟโรดเบาๆได้อย่างมั่นใจ เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร ความรู้สึกแรกคือความโปร่งโล่งและสว่างหน้าต่างบานใหญ่รอบคันช่วยให้แสงธรรมชาติเข้าถึงทุกมุม การตกแต่งภายในเน้นความหรูหราด้วยวัสดุคุณภาพสูง เบาะหนังนุ่มสบายพื้นผิวสัมผัสแบบพรีเมียม และไฟ ambient light ที่ปรับสีได้ตามต้องการทำให้บรรยากาศเหมือนอยู่ในห้องพักโรงแรมระดับหรูมากกว่ารถบ้าน พื้นที่ภายในถูกออกแบบให้ใช้งานได้อย่างยืดหยุ่น กลางวันสามารถจัดเป็นโซนนั่งเล่น มีโซฟาขนาดใหญ่โต๊ะรับประทานอาหารและมุมทำงานได้สบายๆแต่เมื่อถึงเวลากลางคืนพื้นที่เหล่านี้สามารถปรับเปลี่ยนเป็นเตียงนอนขนาดใหญ่ได้ทันที รองรับการพักผ่อนของทั้งครอบครัว บางรุ่นมีเตียงสองชั้นสำหรับเด็ก หรือพื้นที่เสริมสำหรับแขกเพิ่มเติม โซนครัวถือว่าโดดเด่นมากสำหรับรถบ้าน มีตู้เย็นขนาดใหญ่เตาไฟฟ้าแบบ induction เตาอบและพื้นที่จัดเก็บอุปกรณ์ครัวจำนวนมาก ทุกอย่างถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบ ใช้งานง่ายไม่อึดอัดแม้ต้องทำอาหารจริงจังในรถ ส่วนห้องน้ำก็ไม่ธรรมดา มีพื้นที่อาบน้ำแบบเต็มตัวฝักบัวควบคุมอุณหภูมิแบบดิจิทัล อ่างล้างหน้าและระบบน้ำแรงดันดีให้ความรู้สึกเหมือนใช้ห้องน้ำในบ้าน ด้านเทคโนโลยี GMC ใส่มาแบบจัดเต็มมีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ระบบ Infotainment ทันสมัยรองรับอินเทอร์เน็ต ห้าจี และสัญญาณดาวเทียมมีพอร์ต ยู เอส บี-C และแท่นชาร์จไร้สายทั่วทั้งคัน ระบบสั่งงานด้วยเสียงสามารถควบคุมไฟ แอร์และอุปกรณ์ต่างๆ ได้เหมาะมากสำหรับคนที่ต้องทำงานระหว่างเดินทาง หรือใช้ชีวิตแบบ digital nomad ระบบปรับอากาศเป็นแบบแยกโซนพร้อมระบบควบคุมอุณหภูมิและคุณภาพอากาศอัตโนมัติ ไม่ว่าคุณจะเดินทางผ่านทะเลทรายหรือขึ้นภูเขา อากาศภายในจะยังคงสบายอยู่เสมอ ระบบเก็บเสียงดีเยี่ยมทำให้บรรยากาศภายในเงียบสงบแม้ขับด้วยความเร็วสูงบนทางหลวง มาพูดถึงสมรรถนะกันบ้าง สองพันยี่สิบหก GMC Motorhome มาพร้อมขุมพลังแบบไฮบริดผสานเครื่องยนต์น้ำมันกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวมราว สี่ร้อยสามสิบถึงสี่ร้อยห้าสิบ แรงม้า ซึ่งถือว่าสูงมากสำหรับรถบ้านขนาดนี้ อัตราเร่งทำได้ดีเกินคาดการแซงบนทางหลวงทำได้มั่นใจ และการขึ้นทางชันก็ไม่ใช่ปัญหา แรงบิดมาเต็มตั้งแต่รอบต่ำ ช่วงล่างถูกปรับจูนมาเพื่อรองรับน้ำหนักตัวรถและผู้โดยสารได้อย่างมั่นคง ระบบกันสะเทือนอัจฉริยะช่วยลดการโคลงตัว ทำให้การขับขี่นุ่มนวลและลดความเหนื่อยล้าของคนขับ แม้ต้องขับทางไกลหลายชั่วโมงต่อเนื่อง อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงถือว่าประหยัดเมื่อเทียบกับรถบ้านทั่วไป ด้วยระบบไฮบริดทำให้ทำได้ประมาณ สิบแปด ไมล์ต่อแกลลอน และยังมีระบบ Regenerative Braking ช่วยชาร์จไฟกลับเข้าแบตเตอรี่ขณะเบรก เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานพลังงาน ระบบความปลอดภัยและผู้ช่วยขับขี่มีมาให้ครบ ทั้ง Adaptive Cruise Control ระบบช่วยประคองเลน กล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา เซ็นเซอร์รอบทิศทาง และระบบเตือนจุดอับสายตาสิ่งเหล่านี้ช่วยให้การขับรถบ้านขนาดใหญ่กลายเป็นเรื่องง่ายกว่าที่คิด โดยเฉพาะเวลาจอดในพื้นที่แคบหรือขับในเมือง ในเรื่องของราคา สองพันยี่สิบหก GMC Motorhome มีหลายระดับให้เลือกรุ่นเริ่มต้นสำหรับการใช้งานพื้นฐานอาจเริ่มต้นประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ แต่ถ้าขยับไปยังรุ่นที่มีอุปกรณ์ครบครันและช่วงล่างสำหรับสายลุย ราคาอาจอยู่ในช่วง หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนหกหมื่น ดอลลาร์ รุ่นไฮบริดเต็มระบบพร้อมความหรูหราภายในอาจอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ และถ้าเป็นรุ่นท็อปที่อัดออปชั่นมาเต็ม อาจทะลุ สองแสน ดอลลาร์ได้ไม่ยาก กลุ่มคนที่เหมาะกับรถบ้านคันนี้คือผู้ที่รักการเดินทางไกลแบบมีความสะดวกสบาย คนที่อยากใช้ชีวิตบนท้องถนนแต่ยังคงความหรูหรา หรือครอบครัวที่ชอบท่องเที่ยวธรรมชาติบ่อยๆ รวมถึงคนทำงานออนไลน์ที่ต้องการทั้งบ้านและออฟฟิศในคันเดียว แน่นอนว่ารถบ้านคันนี้ไม่ใช่ตัวเลือกที่ถูกที่สุดในตลาด และออปชั่นเสริมต่างๆ อาจทำให้ราคาสูงขึ้นมาก แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือความทันสมัย ความสะดวกสบาย และประสบการณ์การเดินทางที่เหนือระดับกว่ารถบ้านแบบเดิมอย่างชัดเจน โดยสรุปแล้ว สองพันยี่สิบหก GMC Motorhome คือก้าวใหม่ของวงการรถบ้านที่รวมดีไซน์ทันสมัยความหรูหราเทคโนโลยีล้ำหน้าและสมรรถนะที่น่าประทับใจเข้าไว้ด้วยกัน เหมาะสำหรับคนที่ต้องการมากกว่าการเดินทาง แต่ต้องการไลฟ์สไตล์รูปแบบใหม่บนท้องถนน ถ้าคุณชื่นชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์บอกเราว่าคุณชอบฟีเจอร์ไหนมากที่สุด และกดติดตามช่อง A Car Review ไว้เพื่อไม่พลาดรีวิวรถเจ๋งๆแบบนี้ในคลิปถัดไปแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ